ภาคีเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปาง เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ห่างจาก
ในพื้นที่จังหวัดลำปาง การจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้ได้รับความกระทบสุขภาพอนามัยของประชาชน ผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาในครั้งนี้ประกอบด้วยท้องถิ่น หน่วยงานราชการ องค์การเอกชน สถาบันการศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายการจัดการไฟป่า หมอกควันอย่างมีส่วนร่วมในพื้นที่ สี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันควบคุมหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดลำปาง รณรงค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง สถานีภูธรอำเภอเถิน รวมทั้งภาคศักดา นพสิทธิ์กล่าวเปิดการประชุมเวทีเสวนาภาคีเครือข่ายความร่วมมือ
พี่น้องที่อยู่ที่นี่เองก็ตาม วันนี้ เรื่องของ ไฟป่า เรื่องควัน หมอกควันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันไม่มีใครสร้าง แต่ระบบนิเวศของโลกทำให้เกิด หมอก และควัน ขึ้นโดยธรรมชาติ ถามว่า ควันที่เกิดจากการทำกับข้าวมันจะคุ้งแผ่ไปมันมันไม่สลายตัวเพราะอะไร เพราะมันอยู่ในที่หุบมันอยู่ในที่เขามันอยู่ในเนินกันหนักแล้วมันก็จะ ลอยอยู่อย่างนั้นน่ะ เมื่อมันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นท่านรองผู้ว่าในฐานะเป็นตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนท่านผู้ว่านะครับท่านได้เกิด เกิดนำหรือพูดโดยภาพรวม ว่า หลังจากเกิดปัญหาหมอกควันเราจะต้องแก้ไข จังหวัดได้วางมาตรการในการแก้ไข อย่างนี้
เพราะว่าจะต้องมีการเผาร้อยวันนะครับ แล้วก็ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าที่ภาคีเครือข่ายอย่างพวกเขาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแล ครับทุกกระทรวงหน่วยงานต่างๆ ถ้าในระดับอำเภอก็ในอำเภอเป็นผู้สั่งการ ในการที่จะดูแลป้องกันไม่ให้เกิดหมอกควันไฟป่าในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนธันวาถึงเมษายน ตำบลของเขาจังหวัดลำปางเขาอยู่ในกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยแม่ฮ่องสอน ลำพูนเชียงใหม่และก็ลำปาง ในส่วนมาตรการที่มีการตั้งใจเผาก็ด้วยการที่บางทีราษฎรในเขตพื้นที่ บางคนเป็นวิถีชีวิตในการที่ไปหาของป่าเชื่อว่าไปเผา เผาป่าเป็นวิถีชีวิตกับความเชื่อ ซึ่ง อ่ามันเกิดขึ้นเมื่อเกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วส่วนกลางเพิ่นให้กำหนดไว้สามเขตนะครับคือเขตพื้นที่ป่า
เรียนท่านอีกก็ได้ว่าผมทะเลาะกับท่านนายอำเภอมาครั้งหนึ่งผมจูบท่านนายอำเภอเลยทางโทรศัพท์ไม่เห็นหน้ากันมาก่อน
ลักษณะจะทำอีกเพราะจริงๆแล้วต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะเพราะว่าทางราชการเป็นเข้มงวดฮอตสปอตเนี่ยเกิดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวน ทั้งนั้นเลยมีพื้นที่ชุมชน
ว่าหน้ากากแบบผ้า ที่ท่านซื้อตามกาดมันใจกันมันป้องกันได้เพียงแค่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะครับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หน้ากากผ้าขาวขาวตึงๆนั่นนะครับแต่ถ้าเป็นของหมอหมอหมอใจเนี่ย มันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีข้อสีข้อดีมันแหม คนปกติหายใจดีๆแต่ต้องอยากจะป้องกันฝุ่นป้องกันเชื้อโรคเปิดเมื่อเอาด้านขาวเนี่ยนะครับเข้าทางไหนเอาด้านเขียวออกด้านนอก ดังนั้นเวลาท่านท่านได้มาใจเดียววันเดียวกับกำขว้างให้เดินครับเลิกมันต้องไปเสียดายมันแต่ต้องบอกนะครับจากสุขภาพของท่านเนี่ยอันนี้หกสลึงแต่ถ้านี่เป็นโมของโมกาแท้เปิ่นนะครับของหมูหน้ากาก เอ็น เก้าห้า มีหลายยี่ห้อครับ สาม เอ็น ก็มี เอ โอ ก็มีแต่อันนี้อันละสามสิบห้าถึงสี่สิบบาทตอนเราบอกว่าโอ้มันเป็นอย่างปุ๊บทางสาธารณสุขจะต้องจัดฮือจะต้องหาฮือบริษัทสาธารณสุขงบประมาณมันลงในเรื่องของการรักษาครับในเรื่องของการป้องกัน